สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเนาะมาครับผมทุน สามพัน นะครับทุน สามพัน กับเศษมีอยู่ติดปลายนวมไปปลายมาอยู่นิดหน่อยครับสองนะครับเนาะ สามพันสอง ลุยไป สามพัน ครับผมเหลืออีกสองเอาไว้ซื้อเกลือนะครับเนาะ <laughs> จัดไปครับผมสิบรอบ ปกติเกมนี้ผมจะไม่ชอบซื้อรางวัล future ผู้ชมเอาจริงๆนะ ชอบแบบ bet ไปเองอ่ะลองดูก่อนนะครับเนาะเผื่อว่ามันจะเข้าถ้าเกิดว่ามันซื้อไม่ลงตัวมันก็ต้องไล่ bet ไปเองผู้ชม สวยงามโอ้ยสวยงามเกินอุ้ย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 หนักไหมครับเนี่ยบึ้มพันร้อยสวย บึ้มบึ้มสวยห้าสิบหกจัดไปครับผม อ่ะบึ้มโอ้ยไม่บึ้มครับผมอ่ะรางวัลก้อนโตอันนี้ผมผมก็ว่าก็จะจะค่อยๆเบากิจกรรมการที่ว่าจัดอ่างเปานะท่านผู้ชมแต่ว่าก็จะจัดให้อยู่นะอ่างเปา แต่ก็จะจัดแบบว่ากิจกรรมแบบว่าในแนว ในแนวไลฟ์สดน่ะในแนวไลฟ์สดแล้วก็แจกคนที่ว่าทำถูกกิจกรรมตอบถูกอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเผื่อ เอฟ ซี บางท่าน เข้ามาไม่ทันพอเข้ามาไม่ทันปุ๊บบางทีเน็ตช้าก็ไม่ได้อ่างเปานะครับเนาะผมอยากให้ได้ทุกคนนะครับเนาะก็บางทีก็คนที่จะได้อ่างเปาก็จะเป็นคนเดิมๆนะครับเนาะแต่ว่าส่วนมากคนคนอื่นเขาไม่ได้นะครับเนาะก็สงสารเขาอยู่นะครับเนาะก็พยายามจะให้ทั่วถึงกันเท่าเทียมกันทุกคนเนาะ นะลุยกันต่อไปครับผม ลุ้นกันต่อไปครับผม อีหยังครับโหคิดว่าไหลคิดว่าไหล มาคูณยี่สิบสองเน้นๆสักดอกมาบึ้ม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 สวยห้าร้อยเจ็ดสิบหกโอเคครับผม รอบนี้ไม่ขาดทุนนะผู้ชม ประวัติศาสตร์มากรอบนี้ไม่ขาดทุนซื้อ future ปกติซื้อ future เกมแมวนี่โหยแมวนรกไม่เคยได้คุณผู้ชม ส่วนมากที่ว่าได้ได้ก็จะมี bet เองครับผมอ่ากำไรมาสามพันสี่เอ้ยสองพันสี่ครับผม ไอ้ไปครับผมมา step สอง step สองไป bet ร้อยเลยนะครับเนาะ step สองจัดไปบึ้มสวยสี่ร้อยห้าสิบ บึ้มโอ้โหไม่บึ้มครับผม มาดิ มาดีครับมาดีครับสวยโอเคไปผมเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป เพราะว่าเกมแมวที่ว่าเราซื้อไปมันไม่มีแบบว่าคูณตายตัวท่านผู้ชมมันจะเป็นลักษณะเหมือนคลีโอพัตราเปียบเลยการแตกจังอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย bet ร้อยเข้าโบนัสจริงดิจริงดิโอ้ยไม่แน่ว่ะไม่แน่ว่ะสิบมาสิบมา สิบมาก็ได้ scatter มาก็ได้มาแถวแรก โอ้ยไม่น่าพลาด บึ้มสวยร้อยยี่สิบ เหลือห้าพันเจ็ดร้อยโอ้ อ่าหกสิบ อ่ามาสวยเก้าสิบครับผม ค่อยๆเล็มๆแตะๆเล็มๆไปนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมีจัดกิจกรรมแบบไลฟ์สดจัดอยู่ท่านผู้ชมก็เดี๋ยวให้ท่านท่านทั้งหลายว่างกันก่อนนะครับเนาะว่าจะไลฟ์กับท่านพีพีเนาะเผื่อคนหนึงโอนคนหนึงไลฟ์นะครับเนาะก็จะได้รวดเร็วหน่อย ถ้าเกิดให้ผมไลฟ์เหมือนตอนแรกโอ้โหทั้งไลฟ์ทั้ง ทั้งโอนมันยากมากท่านผู้ชม ถ้าเล่นคอมเป็นก็น่าจะจัดแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามันภาพมันสวยแล้วก็มันโอนง่าย ต้องไปศึกษาดูก่อนนะครับเนาะ ต้องไปให้อาจารย์สี่ห้าหกสอนสักหน่อยนะครับเนาะ <laughs> โอ้ยพันห้าครับผม เอามาดีนะ ตอนแรกเราได้ที่ห้าพันตอนนี้มันอยู่ที่หกพันสามก็ถือว่าโอเคนะ ได้เพิ่มมาหนึ่งพันเลยนะผู้ชม เรียบร้อยครับผม แจ๋ว แจ่มแมวครับผมแบบนี้ เออมา เออมาร้อยสิบสวยครับผม มาดิ โอ้ยบางนี้เรียบร้อยอีกแล้วสิบวายเกิดมาดิ มาดิครับรัวๆไปดิครับรัวรัวไปดิครับห้าร้อยสวย มาอีกครับผม สวยงามมาดิ มาดิครับสองร้อยสี่สิบมาอีกหน่อยมาสิบมา โอ้โห ถ้าสิบแถวแรกมานี่รู้เรื่องเลยสุดเลยท่านผู้ชมหกแถวเต็มแถวเลย เอามาหกพันแปดท่านผู้ชมโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยผม โอ้โหเรียบร้อย คูณสองปังเข้าไปแปดสิบมามาเล็มเล็มไปก่อนครับผม เล็มเล็มไปก่อน ไปเลยครับผมเน้นเน้นไปเบ็ดสองร้อยสิบรอบมา เริ่มไม่มาก็เริ่มหนักแล้วผมว่าอาจจะเป็นแบบผมหลายคนนะ <laughs> ไม่ได้ยิ่งสู้อ่ะ โอ้โห แต่ว่าได้ถอยนะผู้ชมผมได้ผมถอยนะผมไม่สู้นะ มายี่สิบโอ้โห หนักๆเบ็ดสองร้อยเข้าสักดอกหนึ่งก็จะหนีแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บึ้มสวยสามพันสองโอ้โหแปดพันเลยผู้ชม อือหือมาดีครับมาดีครับแปดพันแปดครับผม บึ้มอ่าหกสี่อุ้ยเบาเกิน เรียบร้อยผมหมดก็จบกันไปที่แปดพันนะครับเนาะแปดพันสามร้อยสี่สองอ่ายังโอเคอยู่ท่านผู้ชมกำไรอยู่ที่ห้าพันเลยนะครับเนาะ อ่าผมก็ไม่ขอไปต่อแล้วกันนะครับเนาะกำไรห้าพันก็สุดยอดแล้วนะครับก็หาหนีไปเล่นเกมแนวอื่นบ้างนะครับไฮโลไทยบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะอ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับเนาะโอ้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมตัวหลาย channel นะครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ